ตามมาตามมาตามมา
เอา
โอ้ตัวแรงจัดอะ
ไหน
โอ้โห เฮ้ยแบบนี้มีรถด้วยเหรอ
ขอใช้สีส้มเดี๋ยว
พี่กด backspace ลบมัน
อ้าว
เออ แล้วก็พิมพ์มันจะไปใช้หน้าเป็นอีโมพี่
จริงเหรอ
ผมนั่ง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 เลย
ใช่
นี่เอ้ยนี่ดีกว่า
โอ้โหโอ้โห
ทำอะไรอ่ะ
นี่ดีกว่า
เปลี่ยนหน้าพี่
ทำไงอ่ะ
เอ้ยใช้ใครใช้สีอะไรกันอ่ะ
หนูใช้ชมพู
ผมใช้สีเขียว
เดี๋ยวใช้
ทำไงอ่ะ
น้ำเงินแล้วกัน
ต่อคิวครับต่อคิว
นี่ เปลี่ยนป้าเปลี่ยนป้า
เฮ้ เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
ใครเป็นตากล้อง
ใครใครถือกล้องใครถือกล้องใครอยากเป็นคนถือกล้อง
มา มาเดี๋ยวพี่ถือเองมา
โอเค
เราเอาไปฉายไปคนละ
ไปฉาย
แล้วกดถ่ายอะ
อันพี่ตรงนี้เอาไว้ชาร์จไฟ มันมีแบตด้วยนะพี่เหมือนแบบมีปริมาณ
คือถ้ากดคลิกคือถ่ายเหรอ
อยู่มุมบนขวาใช่
มาใครเป็นพิธีกรครับ
พี่มอสพี่มอสเอ้ยพี่บอสพี่บอล เฮ้ยพี่พี่เป็นพิธีกรไหมเดี๋ยวผมเลยนี่ฮะ
อะไร
ไม่เอาเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ถือกล้องเองพี่ถือกล้องเอง
มาเธอเธอลองพูดดิเขาตื่นเต้นว่ะ
<laughs> ตื่นเต้นในการเอากล้องอะ
เอ้ยรายการเราชื่ออะไรอ่ะ
เพราะ ตามล่าอีหน้าหนอนอะไรวะ
แอค ได้โอเค
ว่า
พร้อมยังพี่มันอัดได้แบบแป๊บเดียวนะไม่นาน
อ่ะ โอ้ยมุมมันไม่ได้วะ
กดต้องกดอัดด้วยนะพี่
อันนึงนะกดคลิกใช่ปะพร้อมยังครับห้าสี่สามสอง ไป ไปฮะ
สวัสดีครับ เออวันนี้อยู่กับรายการตามล่าอีน่าหนอนนะคะวันนี้เราจะพาไปที่ที่ รกร้างค่ะ เจอกันที่สถานที่เลยฮะไป
ไป เออสุดยอด
ไป ตกใจ
หุ้ยแล้วแบตก็
เอ้ยใครใครก่อ
ตกใจ
พี่บอล พี่บอลเอาหน้าที่
แล้วแบตกล้องแม่งแบบแปดหกแล้วอะ
ไปนะโอ๊ย ใช่ให้มันหมดไวมาก
เฮ้ยนะกูวะ
อุ้ย
กูต้องอัญเชิญไอเด็กนั้นมาปะ
ไปฮะ
เปิดเปิดคลิปก่อนวะ
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวลงลงตรงกลาง
อ่ะ
เดินลง วันวันนี้นะคะเราก็ตอนนี้เราถึงแล้วที่สถานที่นี้น่ากลัวมาก เราต้องเข้าไปสำรวจข้างในตามผมมาเลยฮะไป
เสียงอย่างกล้องอะ
ใช่ใช่มันเป็นที่นี่
มันคือที่ไหนเนี่ย
เราต้องลงล่างพี่
ฮะ เขา
เอ้าตายวะน่ะ
ไม่ตายตามมา
เอ้ยเอา
<laughs> แม่งโดดกัน
พี่ถ่ายพี่ถ่าย
จำจำทางออกกันด้วยนะ
อ่า
ตอนนี้เราถึงข้างในกันแล้วนะคะทุกคน
นี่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  ทำไมประตูเปิดอ่ะ
มันมันเปิด auto มันเปิด
อ๋อตกใจ
หนูพยายามไม่อยากเข้าไปลึกว่ะ หลงทาง
เฮ้ย
เจอยัง
เหมือนใจแมงมุมเลย เฮ้ยเลเซอร์
เลเซอร์ มันไม่เจอผีเลยวะ แบตไฟฉายจะหมด
อุ้ย โอ้โหอยู่ดีๆอันนี้ก็ตกลงมาฮะ โอ้โหเรียกเรียกว่าตื่นตาตื่นใจกับทุกคนเลยครับ
เอาไงดีเอาไงดี
ถ่ายทันปะพี่
เออไม่ทันว่ะก็พี่หันหลังเมื่อกี้ <laughs> แม่งตกมาข้างหลังพี่อ่ะ
ตามมาตามมาตามมา
เอ้า
ออกไปออกไปมันจับเวลามันจับเวลาถอยหลัง
ไปแล้ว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 
ตามมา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 
ออกไป
<laughs> อะไรวะ เฮ้ยมันคือทางนี้เหรอ
มันต้องช่วยไม่ใช่หรอ
ชิบหายแล้วพี่จำไม่ได้
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายข้างหน้าเลี้ยวซ้าย
มันต้องช่วยไม่ใช่หรอ
ไม่น่าทันแล้วมั้งพี่ไม่เป็นไร
เฮ้ย
เฮ้ย
เสียงมัน <laughs> เสียงมันมันตามมาแล้ว
เฮ้ย
มันตามมาแล้ว
เฮ้ยมันตามมาแล้วไปเร็วไปเร็ว เออ ปิดประตูปิดประตู
เป็นไงอะ
อ่าโอเค
ผู้ดำเนินรายการ
เฮีย แล้วแล้วแบตกล้องหมดพอดีเลย
หายไปแล้ว แล้วผู้ดำเนินรายการหาย
เราเสีย ชีวิตหนึ่งนาย
แล้วแบตกล้องหมดพอดี นี่ไปไงต่ออะ
เอา
เราจะไปเลยไหมเฮ้ยพี่ผมเห็นผี ไอ้ตรงประตูเห็นไหมเดินอยู่อ่ะ
เฮ้ยอะไร เห็นชมพูชมพูอ่ะ
เฮ้ยแต่ กล้องแบตหมดแล้วอะ
ไอ้อัพอยู่นั่นวิ่งมา วิ่งมา
ฮัลโหลได้ยินไหม
วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา
ข้างหลัง พี่พี่ถ่ายถ่ายไว้หน่อยนะ
กล้องหมดแล้วแบตหมดแล้วแบตหมดแล้ว
แบตหมดแบตหมด
ขึ้นยาขึ้นยาขึ้นยา
<laughs> ไปแล้วไปแล้วเออ เออไปแล้ว เออเดี๋ยวมาเร็ว เร็ว
แล้วมันช่วยไม่ได้
ไอ้มันอยู่
ก็ขึ้นมาช่วยไม่ได้อะก็มีแต่ไฟฉายช่วยไงอะ
โอ้ย
ทำได้แค่บอกว่าให้ อ่า
ไอ้เหี้ย มันขังแล้วมันเหมือนไอ้เพื่อนช่วยเว้ยพี่มันจับเวลานับถอยหลัง
ใช่ กูบอกแล้วมันต้องช่วย
ไม่เป็นไรอย่างน้อยเพื่อนก็ช่วย
แต่อยู่ๆมันก็หลุดเองอ่ะเหมือนทุกคนขึ้นแล้วปิดประตูมันหายไปเลยอ่ะมันไปหาทุกคนแทน
ใช่เมื่อกี้มันออกมาข้างนอกอ่ะ
เออใช่
พี่พี่พี่มาล้างมาล้างฟิล์มตรงนี้
เอ้ย
เอากล้องทิ้งลงไปกดคิวพี่
กดคิว อ่า
แล้วแผ่นซีดี
อ่า
เฮ้ไปพี่มา
ตามมาไปดูคลิปไปดูคลิปไปดูคลิป
มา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 
<laughs> มาดูความพังพินาศ
<laughs>
ไป ไปฮะ
สวัสดีครับ เออวันนี้อยู่กับรายการตามล่าอีน่าหนอนนะคะวันนี้เราจะพาไปที่ที่ รกร้างค่ะ เจอกันที่สถานที่เลยฮะไป
ไป
ตรงกลาง
อ่า
เดินลง วันนี้นะคะเราก็ตอนนี้เราถึงแล้วที่สถานที่นี้น่ากลัวมาก เราต้องเข้าไปสำรวจข้างในตามผมมาเลยฮะไป มีวิ่งหมดด้วยนะพี่
อะไรนะ เอ้าตายวะน่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่าตายตามมาของเบน
ไม่ตู่
เฮ้ย เอา
นาโดน
ก๊อปปี้เพจนี่
เออ เฮ้ย โอ้โหอยู่ดีๆอันนี้ก็ตกลงมาฮะ โอ้โหเรียกเรียกว่าตื่นตาตื่นใจกับทุกคนเลยครับ
เอาไงดีเอาไงดี ถอนทุกคนถอน
ออกไปออกไปมันจับเวลา
วัดดั
มันจับเวลาถอยหลัง
โอ้ ไปแล้ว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 
ตามมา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 
เฮ้ย
เฮ้ย
เสียงมัน <laughs> เสียงมันมันตามมาแล้ว
เฮ้ย
มันตามมาแล้ว
มันตามมาแล้วไปเร็วไปเร็ว
เฮ้ยยอดวิวเยอะกว่า
ข้างนอกมันมีผีอีกตัวหนึ่งด้วย
ยอดวิวเยอะกว่าที่เราเล่นกันรอบที่แล้วอีกเธอ
เออ ปิดประตูปิดประตู
เป็นไงอะ
อ่าโอเค เออ
เอออุ้ย
ไอ้ยี่เข้าพันหนึ่งอ่ะรอบที่แล้วก็เก้าร้อยกว่าเอง
โคตร เออ
เดี๋ยวกด save ไว้ก่อน
เพราะเราถ่ายแบบอันนี้ป่ะ
นี
แต่ว่าต่อนเอออันนั้นมันคือ save ลงเครื่องเนี่ยเนี่ยเนี่ย วันละวิววันละพันวิว
ผมจองสีชมพูครับ
เอา
มาจองแล้วหลับแล้วตาจะปิดแล้ว
โอ้โห กูกูริมสุดก็ได้
เออ
ว้า
อรุณสวัสดิ์ครับทุกคน
ไปครับวันนี้ พี่บอลมองฟ้าไหมอะ
เมื่อมองบนฟ้า ไกล
สวัสดีครับ
เฮ้ย
อุ้ยเฮ้ย
เฮ้ย อย่าเด็กเป็ด
เฮ้ยแนะนำตัวดิไอ้น้องเฮ้ยน้อง ชื่อชื่ออะไรครับ
ครับ ไอ้เหี้ย
เอ้ยเรา
ถึงว่าไปตื่น
ชื่อทัน
ชื่อ
สาย
เว
ชื่ออะไรดี
ชื่อชื่อทัน
ชื่อธันวาวะ
ทันทันเวทันเว
ทัน
ไม่ได้
ทันเว
ไอ้ยรอบนี้ให้เด็กฝึกงานดีกว่า
อุ้ย
เด็กฝึกงานมานี่ไปเป็น เอ็ม ซี ดิ
เออไอเด็กไอเด็กเวนไป
เฮ้ยอะไรหรอ
ใช่
เปิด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 รายการ
ไปไป
วันนี้เราเป็นเราไปซาฮาราดีกว่าพี่
ไม่ไม่เธอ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 มาจุดพลุตอนเปิดรายการคนละข้างเรา
ไปไปยืน
โอเค
เดินเดินขยับขยับขวาหน่อย เออห้าสี
action แล้วบ่อก
สามสอง action เออสุดยอด
สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะไป ที่ทะเลทราย หรือเปล่า
เกลียดเสียงอะ
ไปกันเถอะ
ไอ้เหี้ยกูชอบเสียงอะ
เสียงก็ติ๋วว่ะไม่ชอบ
ไปพี่
ไอ้ไอ้ไอ้เนี่ยเหรอซาวพี
เออใช่
ผมรั่วเสียงว่ะ
หนูเกลียดเสียงมากเลยว่ะ เทียไม่ไหวอ่ะ
ลุย
เปิดรายการว่าเปิดรายการนะ
ไหนเด็กฝึกงานมาดิ
รอนี้ เราได้เดินทางมาถึงแล้วไปกันเลยดีกว่า
<laughs> มีตบมุกด้วยว่ะสุดยอดอะ
และลูกกิ้งเมาส์ก็จะพังก็ยังขยันเล่น <laughs> อุ้ย
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
ตกใจ ไม่มีอะไรใช่ปะ
เฮ้ยข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
อุ้ยในนี้เหรอ
ไหน
ใครเปิดเพลงวะ
อ่าแล้วสักที
เอ้ย
เฮ้ยตกใจเสียงเพลง
ใช่ปะวะอ๋อไม่ใช่ตก
ใช่หรอ
ฮะ
เหมือนมันผ่านประตูหรืออะไร
อันนี้เสียงเปิดรายการเหรอ
ข่าวเช้าวันนี้
เฮ้ยไปทางไหนอะ
ไปได้ปะเนี่ย
กลัวหลงว่ะไอ้เหี้ย เฮ้ยนี่
โอ้โห เรื่องนี้น่ากลัว
เฮ้ย
พวกพี่ขี่คอกันทำไมอ่ะ
เอ้า ขำอะไรอ่ะ
อืม วิวสาห์ save แบตกล้องแล้วนะ
เฮ้ยทางออกเหมือนกัน
นี่
ยังไม่เจอครับยังไม่เจอ
ทางออกอีกทางเหรอ
เอ้า
เฮ้ยเอ้า
เอ้ย ออกมาสิโว้ย ไอ้ผีเวร ออกซิเจนจะหมดอ่ะ ไม่ไหวอ่ะหนูว่านะ เพราะตอนโฟกซอง
เออมันจะหมดแล้วอะ
อันนี้ก็เออ ตอนโฟกซองเล่น
ผมว่าวันนี้เราแค่นี้ดีกว่าพี่
อืม ปิดคลิประหว่างเดินขึ้นก็ได้นะ
เอ้ยปิดคลิปปิดคลิปหน้ายานเดี๋ยว
สรุปลมพับหน้ายาน
เฮ้ยไอ้ยี่มาแล้วมาแล้ว
อะไรวะ
พี่ทีถ่ายพี่พี่
ไหน
เฮ้ยพี่พี่
ไหน ไหน
เอาเอา
ไหน ไหน
อะไรวะ
อะไร
อะไรวะ
ผมเห็นคนเดียวเหรอ
ไม่เห็นมีเธอหลอนหลอนหรองั้นอ่ะ
เอา หลอนหลอน
เฮ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
ออกซิเจนจะหมดแล้วหลอนปะหลอนปะ
ผมเห็นมันแทงพี่ไม่หยุดเลยอ่ะ
ถ่ายถ่ายไว้พี่ คนหลอน
แต่คนหลอน
อ่าสำหรับวันนี้ก็
เปิดเปิดเพลงหลอนฮะ
สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรเลยนะครับผม
พี่ผมเห็นคนเดียวเหรอ
ไม่เห็นอะไรเลย
ผีกลัวเอฟเฟกต์
ผมเห็นมันแทงเอามีดแทงพี่อ่ะ
ไม่เห็นใครเลย โอ้แสดงว่าออกซิเจนจะหมดเราจะเห็นภาพหลอนนะดิ
มันเอามีดจ้วงพี่อ่ะเมื่อกี้
ใช่หรอ
ไม่เห็นเจออะไรเลย
เออ
จบแล้ว
โอ้วันนี้ยอดวิวน้อยแน่เลยว่า
เออ วันนี้แบบไม่มีอะไรเลยอะ
เออ ไม่เจอผีอ่ะ มันต้องมีอัปเดตอ่ะเอ้ย
กัน เออสุดยอด
สวัสดีครับ
ชอบเสียงอะ
ไป ที่ทะเลทราย หรือเปล่า
แล้ว
เกลียดเสียง
แล้วไม่ได้ไปทะเลทรายจริงๆด้วยนะไอ้
ไม่ไม่
ตอนนี้ เราได้เดินทางมาถึงแล้ว
ดูยอดวิวดิอย่าต่ำต้อย
มาบอกธันวาเสียงดังมาก
น่าจะเลยแบบว่า แบบว่า เสียงกูไหน
ใครเปิดเพลงวะ
อ่าเราจะ แปลกๆทำไมห้องนี้มันแปลก
ยอดวิวนิดเดียวเองอ่ะ
ๆไหน อะไร
อะไรวะ เออหมดแล้ว
ผมเห็นคนเดียวเหรอ
ไม่เห็นมีเธอหลอนหรองั้นอ่ะ
เอา
ออกซิเจนจะหมดแล้วหลอนปะ
เอา
ไม่มีคนดูเลยดูดิ
ผมเห็นมันแทงพี่ไม่หยุดเลยอ่ะ
ถ่ายถ่ายไว้พี่ คนหลอน
แต่คนหลอน
อ่าสำหรับวันนี้ก็
โห
เปิดเพลงหลอนฮะ
สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรเลยนะครับผม
พี่ผมเห็นคนเดียวเหรอ
เราไม่มี
ไม่เห็นเลยเลย
ผีกลัวเอฟเฟกต์
ผมเห็นมันแทงเอามีดแทงพี่อ่ะ
สี่ร้อย
เฮีย
ชิบหายแล้ว
ชิบหายแล้ว
อีกสองเดย์
นี่แค่พัน
เราต้องทำให้ได้
เดเดียวพี่
จะเดือดเลย
เอาอ๋อพรุ่งนี้โอ้โหแล้วพรุ่งนี้เราต้องทำให้ได้
พรุ่งนี้
วันนี้ต้องไปนอน
สี่ร้อย
พัน พันสี่
ไปนอนเลย
โอ้โห
<laughs> เลิกกด อี ดี ที
แล้วเสียงเอฟเฟกต์แม่งดังมาก
จริง
<laughs>
last day
Last day โอ้โห
ติดอะไรอยู่เนี่ย
เปลี่ยนไหมเปลี่ยนคนถือปะ
เอ้ยหนูอยากลองบ้างอ่ะ
อืม
พี่ถือเอาไปใช้ไปใครเอาไปเก็บไว้สองอัน
เราซื้ออะไรดีอ่ะ
เราไม่มีตังค์อะ
พร้อมยัง
พร้อมหนึ่งสองสาม action
สวัสดีครับและนี่คือรายการตามล่าอีนอนอดวีอะไรวะวันที่สามนะครับผมอ่าโอเคเดี๋ยวเราจะไปบุกตะลุยกันเฮ้ยมึงบังกล้องกู นี่นะไปเลยไปเลย
ไปกันเลย
โอเคไปกันเลย
เจอกัน
เอาละอ่ะมาเปิดคลิปไหม
อืมเอาละ
มาครับผมสำหรับวันนี้นะฮะเราก็ถึงที่หมายกันแล้วนะครับผมเอ้ยเราต้องเดินไปทางไหนเราต้องเดินทางนี้ปะ ใช่ปะ
เฮ้ยอ๋ออยู่ตรงนี้เลยนี่
เออโอเคครับตามมาครับเดี๋ยวเจอกันข้างใน
คนใกล้
วู้ แอะ
โอ้
ฮะ
เฮ้ยประตูนี้เข้าได้
เจ้ามีประตูนี้ดิ
เฮ้ยไปไหนกันน่ะ ไปไหนกันน่ะรอด้วยดิ
อยู่นี่อยู่นี่
อ้าว ผู้ดำเนินรายการได้แล้ววะ
โอ้กูไปประตูหนูคนเดียวเลยเมื่อกี้ <coughs>
ทาง
อ่ะ โอ้
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยตายตายตาย
ตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ย แล้วลงไงอะ
เออจะตายแล้ว
มันเป็นกับดักเหรอ
แข็งใจไว้พี่
โอ้ยจะตายแล้วอีกนิดนึงอ้า
ไปนะ
อ้าลาก่อนทุกคนฝากลูกเมียข้าด้วยไปละอีกสองหนึ่งศูนย์ไปแล้วแอะ
ไม่ โอ้ยไฟดับแล้ว
เฮ้ย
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 เฮ้ยตายแล้ว
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยดีดี
กลับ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 
อ้าช่วยด้วย
วิ่ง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  ทางนั้นเหรอ
ไม่รู้ทางเออทางนี้แหละ
ใช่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  ถ่ายไว้นะถ่ายไว้
เออมันต้องไปดักข้างบนแน่เลย ฉันวิ่งก่อน
ตอนนี้นะฮะเหลืออยู่สองคน พิธีกรกูหายไปแล้ว
หุย
ได้ยินเสียง เฮ้ยมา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 
<laughs>
ไปเหลือเยอะไหม
สิบหก
เอาแน่รอบ
ไปแล้วอ่ะ
ไม่ฝั่งล่างแล้วอ่ะ
แต่หนูถ่ายติดอยู่นะ หนูถ่ายติดมันเยอะอยู่อ่ะ
ไป รอก่อนทุกคน
เออ
แล้วเสียตังค่าลำบาก
เป็นไงเป็นไงกันบ้างฮะ เป็นไงกันบ้างฮะ
เธอออก
โดน โดนจับเวียงอ่ะ
<laughs> ไอ้เหี้ยมันยืนอยู่ข้างหนูเลยอ่ะไป
อุ้ยกูหมด
อยู่ๆแม่งก็สวนมาเลยอ่ะ ชึบ Action
สวัสดีครับและนี่คือรายการตามล่าอีนอนอดบีอะไรวะวันที่สามนะครับผมอ่าโอเคเดี๋ยวเราจะไปบุกตะลุยกันเฮ้ยมึงบังกล้องกู
เป็นรายการกู ไปคนแรกเลย
นี่ไปเลยไปเปิด
ไปกันเลย
คนคอนเทนต์
คลิปนะ
อืมเอาละ
มาครับผมสำหรับวันนี้นะฮะเราก็ถึงที่หมายกันแล้วนะครับผมเฮ้ยเราต้องเดินไปทางไหนเราต้องเดินทางนี้ปะ ใช่ปะ
เฮ้ย เฮ้ยไปไปไป
ไอ้เหี้ยอะไรแล้วเห็นกูแป๊บเดียว
แล้วลงไงอ่ะ
เฮ้ยก็กลัว ลงไง
เนี่ยแล้วมัน
ไอวิวพุ่งวิวพุ่ง
หนึ่งอ่า อ่า
อุ้ยอุ้ย
พี่
อุ้ย
ลาก่อนทุกคน
วิวพุ่งวิวพุ่ง
คือการถ่ายทำจริงๆมันจริงๆไม่มีใครแสดงแทนไม่
ฝากลูกเมียข้าด้วยไปละ คือ อีกสองหนึ่งศูนย์
เฮ้ยไฟดับแล้ว
เฮ้ย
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 อินสเปซโอเค
เฮ้ยตายแล้ว
จริง
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ทางนั้นเหรอคน พิธีกรกูหายไปแล้ว อยู่ไหม
จะถึงวันสี่ไปเนี่ย
ไม่ได้เห็นมัน แป๊บเดียวเองไอตัวสองอ่ะ
มีตอนขึ้นยาน
มีตอนเนี้ยมีตอนนี้
เนี่ยเสียงมา
<laughs>
กลัว
ปิดเลย
งั้น
ไอ้เงี้ยวันสองเองเธอ
แป๊บเดียวเองอ่ะ
โอ้ย
เฮียอีกนิดเดียว
ร้อยเดียว
ถ้าเห็นได้ตัวสองนานกว่านี้ น่าจะได้
ไอ้เหี้ยจังหวะมันสวนหนูหนูกดถ่ายไม่ทันไว้เหี้ย
ถ้าถ้าถ้ามึง
ตกใจอะดิประเด็นอะน่าจะไปถ่ายตอนมันเหวี่ยงพี่อะ
ถ้ามึงถ่าย ถ้ามึงถ่าย เออถ้ามึงถ่ายตอนมันเวียงกูอะ
ไปไปนอนไป
ไอ้เหี้ยกล้อง
เสียง
นอนไปนอน
แม่ง
เสียงเสียงพี่โดนแดดผมก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย
เออ ได้ยินแต่ช่วยด้วยไกลๆไอ้เหี้ย
โทนเสียงเดียวกันเลอะตลอดเลย
ไอ้เหี้ยเริ่มใหม่
ช่วยด้วย
โอ้
โอ้โห
เป็นคนดังไม่ได้เลยอย่างเงี้ย
เศร้าใจ
โอ้โห
มันต้องขนาดนั้นเลยเหรอวะ
อยู่เจ๊
กูตายเลยเหรอแค่แบบว่าฝันไม่เป็นจริง